ท่วงทำนองการอ่านหนังสือผูกปัญญาบาระมี พระมหาไกรศรี ธัมมโฆสโก อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ เจริญพร
นะโมตัสสะโตปัญญายุเปโตสุขโตวิสารโกภัสยเสโกทปัญญานาตโรยุโร กานาโถหิตทังวจินเตนะปาปังสุขตัง ศีรสานามามิพระพุทธเจ้าแห่งเฮาทั้งหลายนี้ หากเป็นเขาของอันเป็นมงคลาอันยิ่งกว่าแก้วเกศประการนั้นโลกห่างสมมติว่าเป็นมังคลาอันประเสริฐกว่าแก้วมณีโชติแห่งปัญญาจางนั้นแล เหตุใดแลจึงได้ ว่าสันนิจาพระปัญญาบาระมีเป็นตนดังนี้ บุคลายิ่งสายผู้ใดได้เขียนดังนั้นเทวดาเทียนยอมพิทักษ์รักษายังบักบุคลาผู้นั้นให้จำเริญเข้าของสีสมบัติสามประการคือสมบัติในเมือง คนและในเมืองฟ้า นะ และเมืองนิรพาน พระปัญญาบาระมีเจ้านี้จางให้บุคลาผู้นั้นให้จำเริญด้วยสมบัติในเมืองคน จางเป็นดังใดนิจาบุคลาผู้ใด ในลังสาพระปัญญา บาระมีดวงนี้ไว้ไว้นบคมรบจำแยงสังกลาบูชาเพียงไว้เป็นเขาของอันวิเศษดังนั้น โดยเตชะพระปัญญาบาระมี เจ้านี้ก็จ้างให้คนผู้นั้นมีอายุมั่นยืน และมีวันนาผิวเนื้อตนเป็นที่ลำเลียงดูแก่คนและเทวดาทั้งหลายนั่นแล สุขังบุคลาผู้นั้นเดียนยอมถึงโศกทุกเมื่อและประกอบไปด้วยกำลัง แห่งบุญยิ่งหนักหนาและประกอบไป ด้วยพญาอันกล้าคมตรัสรู้ยังคำอันผิดอันชอบอันหนักแลอันเบาแล อันเนื่องบุคลาผู้นั้น จางมีใจอันสมเสริญยินดีมาก นางเป็นปัจจดุจจะดังบัวอันบานงามใส ในสาน้ำอันเลิก และใสเย็นนั่นแลเหตุดังนั้นจึงได้ว่าพระปัญญาบารมีนี้ประเสริฐกว่าแก้วมณีโชติแห่งพญาจักรนั่นแล อันทาในกาลเมื่อนั้นสะโกอันว่าพญาอินทาธิลาน ก็ไหว้สาปัญญูเจ้าว่าอาหังอันว่าผู้ข้าขอโอกาสราธนา สาพัญญูเจ้า จงพรรณนาเทศนา ยังปัญญาบารมีธรรมดวงนี้แก่งแก่ผู้ข้าให้เป็นที่จำเริญใจ แก่ โกลบุตรและราชธิดาทั้งหลายนั้นเถิดเมื่อนั้นสัพพัญญูเจ้าจึงกล่าวว่า สังโกเทวราชา ดูราพญาอินเจ้าฟ้ามหาราชจงมาเรียนเอาคาถาพระปัญญาบารมีดวงนี้ไว้เพื่อให้เป็นหิตาประโยชน์แก่กุลบุตรและราชธิดาทั้งหลายนั้นเถิด อันทาสโกเมื่อนั้นพญาอินก็กล่าวว่า อันเตกาวายสัพพญูเจ้ากุลบุตรและ ราชธิดาทั้งหลาย อันมาเลียนเอาคาถา บารมีดวงประเสริฐไว้ดังนั้นยังจะมีพลาอานิสงส์เป็นสันใดนา ก่อนข้าจารย์สัพพัญญูเจ้าจึงเทศนาให้แก่แก่ผู้ข้าแดนเถินเมื่อนาน สัพพัญญูเจ้ากล่าวแก่พญาอินทร์ดังนี้ดูรามาราชเจ้า จงเรียนเอายังพระปัญญาบารมี ให้ควรว่าบารมีนี้บุคลายิ่งสายฝูงใดได้เรียนเอาไปให้เป็นที่ เพิ่งแก่ตนขี้เทม ให้เป็นที่เพิ่งแก่ตนดังนั้นบุคลาผู้นั้นบ่อนจักตายด้วยหอกดาบไม้ค้อนก้อนดินและด้วยน้ำ ด้วยไฟสักเถื่อและประการหนึ่ง เสนาอามาตย์ท้าวปัญญาวหอนจากคมเหียงด้วยอุปวัตทั้งหลาย อันตรายทั้งมวลก็จักระงับกับหายเสียด้วยเตชะพาปัญญาบารมีเทดีลี ตาสมิงคณี ในขณะนั้นอัน ว่าพวกอัญญาดิฏฐิชีเปื่อยทั้งหลาย ร้อยเอ็ด เขามีใจ เป็นบาปหยาบซายิ่งหนักหนามันจะกระทำให้แก่สัพพัญญูเจ้าเข้ามาแต่ไกล สาโกเมื่อนั้นบรรพญาอินก็หูจึง ยังจิตใจแห่งอัญญาดลถี ชีเปื่อยทั้งหลายฝูงนั้นก็คะนิ่งในใจว่าอัง กูได้ลำเลียนเอายังคาถาบารมีแต่สำนักแห่งสัพพัญญูเจ้าแท้ดีดีแท้ กูจังสวดที่ย้วยห้วยคาถาปัญญา บารมียายพวกอัญญาเดรัจฉีทั้งหลายได้กระทำมาให้แก่สัพพัญญูเจ้าควรแท้ดีหลีดังนั้นนะ ท้าวพญาอินก็สวดที่ย้วยห้วยยังพระปัญญาบารมีอันแล อันถาในกาลเมื่อนาน สาลีบุตรเถระเจ้าเห็นอัญญาเดรัจฉีทั้งหลายภายนี้ โปเชียจึงถามสัพพัญญูเจ้าว่าพันเต ข้าไหวสัพพัญญูเจ้า ส่วนว่าอัญญาเดรัจฉีทั้งหลายมาแล้วภายนี้เสียด้วยเหตุสันใดก็ข้าจะ พระกวานว่าพระพุทธเจ้ากล่าวว่านุลาสารีบุตรอัญญาเดรัจฉีทั้งหลายมาเพื่อจะกระทำให้แก่พระตถาคตาแล้วแลภายนี้ไป เหตุพญาอินทร์สวดที่ย้วยยังบารมีธรรมนี่แล เมื่อนั้นพญามารผู้ใจบาปก็คะนิ่งว่าสันนีเทวบุตรและเทพธิดา และโพธิสัตว์ทั้งหลายป่าชุมนุมชุมการมาหาก ในสำนักแห่งพระเจ้าโคตมาบ่อยากสะแลพญามารก็เข้าไปเพื่อจางมั่งเสีย ญานักแลพญาอินเห็นแล้วก็ส่วนที่ย้วยยังปัญญาบารมีสิ่งเดียวกันนี่แหละพญามารก็ภายหนีเมื่อสู่ที่อยู่แห่งตนนั้นแล้ว เมื่อนั้นเทวบุตรและเทวดา ในจาตุมหา ราชิกาและดาวดึงสากบ ก็พายดอกกันนิกาลงมา บูชาพระพุทธเจ้านั่นแล เมื่อนั้นสาพัญญูเจ้าก็กล่าวว่าสังโก ดูลาพญาอินปัญญาบารมี นี่บุคลาผู้ใดได้ฟังได้เขียนก็ดีบุคลาผู้นั้นได้ปฏิสถานปรารถนาเทพสุวรรณาม พุทธบาทเมื่อก่อนมีบุญสมภารนั้นมาจึงได้ไหว ได้ฟังได้เขียนแทนดีเลเล สังโกเมื่อนั้นพญาอินก็ไหว้สัพพัญญูเจ้าว่าพันเตข้าไหว้สัพพัญญูเจ้า พาปัญญาบารมีเจ้านี้บุคลาผู้ใด ได้ฟังมีพลาอานิสงส์มากยิ่งนักหนาเหตุใดก็ข้าจาม พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูลา มหาลานเหตุใด พานตาถาคตาวาต้องมีพระอานิสงส์มากเหตุแท้แลพระพุทธเจ้า ทั้งหลายเกิดมาเป็น พานีเทียนยอมแสวงหาปัญญาบารมีนิจาได้ยังพญาสัพพยุตตญาณการเป็นพาเทดีลีม ตามมาด้วยอุปมาดังแก้วลูกประเสริฐเทียนยอมเกิดมาแต่ท้องมหาสมุทรอันเป็นขุนแก่แม่น้ำทางหลายดังนั้นแลมีด้วยประการสันใดผู้มีพญามและมีปัญญาสมภารอันมาเป็นต้นว่าพญาจักรวรรดิราชเทียนยอมแสวงหาแก้วลูกประเสริฐในแม่น้ำสมุทรก็อุปมาดังแก้วลูกประเสริฐเทียนยอมเกิดมีแต่น้ำมหาสมุทรก็คือบารมี นี่แล้ว เมื่อนั้นมหา อานนท์จึงกล่าวไหว้พระสัพพัญญูเจ้าว่าพันเตข้าไหว้สัพพัญญูเจ้า ขอพระองค์จงพรรณนายองย่อบารมียี่สิบเก้าเป็นเข้าตาบต่อเท่าเบกขาอันสาพัญญู เจ้าเสกเสริญยองย่อปัญญาบารมีสิ่งเดียวเหตุดังลือนั่นก็ข้าจา เมื่อนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่า ดูละ อานนท์อาหังอันว่ากูพระตถาคตา เท่าพันละนายองย่อยังปัญญาบารมีนี่สิ่งเดียวเหตุว่าปัญญาบารมีนี่หากเป็นประธาน มีนานาบารมี เป็นต้นมีอุปเวกอุเบกขาบารมีเป็นที่แล้วฝูงนี้มีบารมีเป็นประธานเหตุว่า พระเจ้าทั้งหลายบางเมื่อเป็นโพธิสัตว์ปรารถนาเป็นพายอมหำเพิ่งถึงบารมีนิกรเป็นพระถมก็จึงได้เลี้ยงรัตตัดพญาเป็นพ สาพัญญูอันเห็นมา ปานดังกูตถาคตานีแท้ดีลีแล เมื่อนั้นมหา อานนท์จึงไหว้พระพุทธเจ้าว่าพันเต ข้าไหว้พระพุทธเจ้าแม่นว่า กุลบุตรหญิงสายทั้งหลายก็มีปัญญาบารมีเป็นประธานแลจากปรารถนาเป็นพาแลเป็นอาคลาสาวกอรหันตาฝูงนี้จักเป็นได้แต่ลือก็ข้าจา แด่นั้นพระเจ้าก็กล่าวว่าดูลาอานนท์เหตุใดแลว่าบารมีนี้เป็น ประธานนั้น มีมากบารมีเศร้าเก่าหากเป็นประธานในปัญญาบารมีทั้งมวลเล เหตุดังนั้นควรกล่าว ว่าปัญญาบารมีนี้ว่า อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา เวียนชาจารณะสัมปันโนสุขโต